แน่นอนนะคะว่าองค์กรอย่างที่เราได้คุยกันกับทางคุณนกนะคะว่ามีความหลากหลายมากนะคะไม่ว่าจะเป็นองค์กรที่เป็นเครือข่ายในท้องถิ่นชุมชนนะคะรวมไปถึงหรือแม้แต่กระทั่งองค์กรที่เป็นองค์กรระหว่างประเทศเลยแน่นอนค่ะเงื่อนไขของการที่จะเลือกใช้บริการกับทาง FN Educon เนี่ยก็มีความแตกต่างกันนะคะทั้งขนาดของกลุ่มคนที่ไปทำงานด้วยรวมไปถึงจำนวนปริมาณของงบประมาณด้วยเช่นกันนะคะอยากถามคุณนกค่ะว่ามีวิธีการจัดการในเรื่องของว่าเออองค์กรลักษณะแบบนี้มีเงินเท่านี้จะใช้บริการของ FN Educon ได้หรือเปล่าคะ
อืมจริงๆได้หมดเลยเนาะก็คือมีหลายๆองค์กรเหมือนกันค่ะที่ติดต่อเราเข้ามาแล้วบอกว่ามีเงินไม่เยอะค่ะมีงบไม่เยอะเนาะก็คือสิ่งหนึ่งนกจะถามก่อนว่าอ่ะโอเคมีงบไม่เยอะเนี่ยเท่าไหร่บางทีไอ้ไม่เยอะของเขาเนี่ยมันก็พอนะคือมันก็พอสำหรับสำหรับที่เราคิดเอาไว้ในในใจนะคะมันไม่ได้น้อยขนาดนั้นนะคะกับอีกที่หนึ่งคือไม่เยอะจริงๆไม่เยอะจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้ก็คือเราก็จะถามเขาว่าเขามีความตั้งใจอะไรบ้าง เขาอยากทำอะไรบ้างอ่ะเอาอย่างนี้ก่อน แต่ทีนี้ว่าเราก็อาจจะมีการให้ option กับเขาเนาะว่าโอเคด้วยเงินเท่านี้เนี่ยถ้าอย่างสมมุติจะทำวิจัยเนาะกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเราอาจจะต้องลดกลุ่มเป้าหมายลงเนาะเพื่อที่จะลดเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆลงนะคะหรือว่าถ้าไม่ลดกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเราอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นออนไลน์เพื่อที่ว่าจะได้ลดเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องของการเดินทางการลงไปเก็บข้อมูลซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะหรือถ้าสมมุติว่าเราอาจจะให้
ค่ะ
option เสริมอย่างเช่นว่าเอออาจจะต้องฝากเจ้าหน้าที่ที่เขาจะจ้างเราเนี่ยแหละไปนัดคนในพื้นที่อ่ะนัดมาอยู่รวมกันแล้วก็เออให้แต่ละคนช่วยติ๊กติ๊กติ๊กหมายว่าอ่ะข้อหนึ่งถามอย่างนี้เราถามผ่านซูมเนาะข้อหนึ่งถามผ่านซูมอ่ะติ๊กแบบนี้นะทุกคนเก็บไว้เป็นความลับของเออตัวเองนะแล้วก็ติ๊กมาติ๊กมาก็คือเหมือนกับว่าทำแบบทำแบบสอบถามเป็นกระดาษนั่นแหละแล้วแต่ละคนก็เก็บพับเก็บของตัวเองเลยไม่ให้คนอื่นเห็นนะพับเก็บของตัวเองเลยแล้วก็ส่งให้กับทางตัวแทนของบริษัทที่จะลงไปอันนี้ก็จะเป็นตัวแทนบริษัทคนเดียวลงไปแล้วก็ไปเก็บรวบรวมข้อมูลมาทั้งหมดแบบนี้นะคะก็จะช่วยประหยัดในเรื่องของเวลาแล้วก็เรื่องของเออค่าใช้จ่ายต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นก็จะพยายามให้เออ
ค่ะ
option หลายๆ option กับเขาค่ะ
อืมก็ไม่ใช่ว่าอะไรนะคะแบบอุ้ยคิดว่าเอ๊ะมีงบประมาณเท่านี้อาจจะเพียงพอไหมแต่ขอให้เข้ามาคุยเถอะนะคะ
ขอให้เข้ามาคุยใช
ขอให้เข้ามาคุยแล้วก็เรื่องจากที่คุณนกได้เล่าให้ฟังนะคะว่าเมื่อเราเห็นข้อมูลเห็นข้อเสนอโครงการเห็น
่
proposal แล้วหากมีความเป็นไปได้แบบไหนเนี่ยก็น่าจะสามารถที่จะหาทางออกให้กับทั้งในเรื่องของการวางแผนทางด้านกิจกรรมแล้วก็ตัวเรื่องของงบประมาณที่จะใช้ ในการดำเนินการนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างที่อย่างที่แจ้งทางอาจารย์เคสไปเนาะ เพราะว่าเรามีเอ่อทีมนักวิจัยเนี่ยที่อยู่ในหลาย ๆ พื้นที่นะคะ ก็บางทีเนี่ยเราอาจจะโอเคอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ เราอาจจะไม่ได้เดินทางไปจากส่วนกลางเนาะเพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย เราก็จะติดต่อนักวิจัยที่เป็นเครือข่ายของเราที่อยู่ในพื้นที่ ว่าเออขอลงไปได้ไหมอาจจะประหยัดลง อาจจะนั่งรถสาธารณะ อาจจะขับมอเตอร์ไซค์ไปอะไรไปที่แบบพื้นที่ใกล้ ๆ แบบนี้นะคะ ก็ไปช่วยเราทำงานได้ อันนั้นส่วนหนึ่งเนาะกับอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะสะท้อนผ่านตรงรายการตรงนี้เลยเนาะผ่านการพูดคุยตรงนี้เลยก็คือว่าหลาย ๆ องค์กรนะคะไม่ได้เตรียมงบประมาณเอาไว้สำหรับการตรวจประเมินโครงการ หรือว่าการทำวิจัยความสำเร็จ ตรงนี้เนี่ยพอเวลาโครงการจบไปแล้วก็นึกว่าจบไปเนาะแต่กลายเป็นว่าพอผู้ให้ทุนน่ะมาร้องขอถามว่าเออขอรายงานการตรวจประเมินหน่อย
ค่ะ
ก็ตกใจว่าอ้าวต้องต้องมีด้วยเหรอ ต้องทำยังไง ไม่มีงบแล้วจะทำยังไงดีแบบนี้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยทางเออบริษัทเจออยู่หลายครั้งเหมือนกันว่าเราเออทางองค์กรไม่มีงบประมาณเตรียมเอาไว้ ก็กลายเป็นว่าเราต้องไปช่วยองค์กรอีก เพื่อจะมาดูว่าเออมันมีงบตรงไหนนะ ที่จะพอโยกมาใช้ได้บ้างแบบนี้นะคะ แล้วจะพอทำอะไรได้บ้างแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะสะท้อนไปถึงองค์กรทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเนาะว่าตรงนี้เนี่ยเรื่องของการตรวจประเมินโครงการค่อนข้างได้รับความสำคัญเนาะโดยเฉพาะองค์กรที่ได้รับทุนสนับสนุนจากต่างประเทศ เพราะว่ารายงานตรวจประเมินโครงการเนี่ยค่ะจะเป็นการสะท้อนว่าโครงการเนี่ยทำงานสำเร็จไหม แล้วก็บางทีเนี่ยยังจะช่วยทำให้แหล่งทุนเนี่ยทราบว่ามีปัญหาตรงไหนที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข แล้วก็จะได้ให้ทุนสนับสนุนเพิ่มเติมตรงนั้นในปีถัดไปได้ด้วย ถ้ายังไงพอท่านได้รับงบประมาณในการทำโครงการมาแล้วเนี่ยก็อยากให้กันงบประมาณส่วนหนึ่งเอาไว้สำหรับการทำการตรวจประเมินโครงการ หรือว่าการทำวิจัยเพื่อหาความสำเร็จของโครงการด้วยนะคะ
น่าสนใจมากเลยค่ะ พอฟังคุณนกแล้ว หลายๆองค์กรอาจจะไม่ได้นึกถึงตรงจุดนี้เลยนะคะ
อืม
นี่ก็เป็นประสบการณ์การทำงานของ FN Educon เองนะคะ ที่เห็นถึงว่ามีความจำเป็นอย่างมากที่องค์กรที่เราร่วมงานด้วยเนี่ยค่ะ จะต้องมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรและแน่นอนที่สุดนะคะ ทาง FN Educon ก็ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะคะ เพื่อทำให้บริการหรือว่าการดำเนินการขององค์กรต่างๆเนี่ยสามารถนำไปสู่ในความสำเร็จได้นะคะ ไม่ได้จะเป็นเพียงแค่ทำเสร็จแล้วจบโครงการ แต่การประเมินการวิจัยหลังการเขาเรียกว่าการวิจัยเพื่อการประเมินหลังเสร็จกิจกรรมหรือว่าเสร็จโครงการไปแล้วเนี่ยยังเป็นสิ่งที่มีความต้องการมากโดยเฉพาะในเรื่องของแหล่งทุนต่างๆด้วยนะคะ
ค่ะ